ต่อไปก็ ไฟสูงนะครับ ต่อไป 1,000 วัตต์ เพจจริงก็ BT หม้อแปลงไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ เพจอื่นไม่ใช่ มันจะเป็นเพจเดียวกันกับหม้อแปลง BT นะครับ แต่หม้อแปลง BT มันโดนแฮ็กไปแล้วนะครับ ผมก็เลยเปิดเพจใหม่ ไป 1,500 วัตต์ ต่อไป 3,000 วัตต์ ไฟสูง มันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ซิงก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ โอเคครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาสั่งทำได้ครับ 5 แอมป์งานลงเรือโดยเฉพาะ ก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับ ใหญ่อยู่นะ แล้วก็รุ่นนี้กินแบตด้วยนะครับ แบต ที่ใช้งานจริงก็อย่างต่ำสัก 80 แอมป์นะ แนะนำเป็น 80 แอมป์ 50 แอมป์ก็พอได้ แต่ว่า 80 แอมป์จะดีนะครับ กำลังจะไม่ค่อยตก แต่อันนี้ผมใช้ทดลองเฉยๆ แบต ผมไม่ได้ลองนานเนาะ ลองแค่แป๊บเดียว แบต 20 แอมป์มันก็ลองได้ แต่ใช้งานจริงมันต้องสัก 80 ขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้ครับ เพจ BT หม้อแปลงไฟฟ้า